เคล็ดลับเรียกเงินมาดูกันเลยค่ะ กระเป๋าสตางค์นะคะแล้วก็เงินนะคะจำนวนเท่าไหร่ก็ได้เงินนะคะใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ก่อนเลยค่ะก็อย่าลืมนะคะตามที่เคล็ดลับเคยบอกค่ะเวลานำเงินใส่ด้านในของกระเป๋าสตางค์นะคะให้บริเวณด้านหัวเข้าไปในกระเป๋าสตางค์แบบนี้เหมือนเงินเข้าไปอยู่ในบ้านนะคะเหมือนตอนที่เราเข้าบ้านค่ะเราก็เอาบริเวณด้านหัวเข้าไปก่อนนะคะใช้เคล็ดลับนี้เคล็ดลับนี้เป็นความลับของศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ในกระเป๋าสตางค์ของเราก็จะมีของมงคลที่เราใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์อยู่แล้วใช่ไหมคะของมงคลที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ก็มีหลายครูบาอาจารย์นะคะเคล็ดลับง่ายๆค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านไม่สามารถสร้างบุญได้มนุษย์ค่ะเป็นสิ่งเดียวนะคะที่สามารถสร้างบุญได้ท่านอยากได้บุญที่เราสร้างนะคะการท่องคาถาของมงคลที่เราใช้มีหลายอย่างต้องใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะและยุ่งยากก็เคล็ดลับง่ายๆนะคะสรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์นะคะซึ่งด้านในของกระเป๋าสตางค์ก็จะมีพุทธคุณตั้งแต่ยันคาถายันพลังตัวเลขนะคะอ้าวรุ่นนี้รุ่นแม่นางกวักอันนี้แล้วแต่นะคะว่าใครจะได้รับรุ่นอะไรไปบางคนรุ่นท้าวเวสสุวรรณบางคนรุ่นไอ้ไข่บางคนรุ่นแม่นางกวักนะคะใช้เป็นวิธีการตั้งนะโมสามจบแล้วอุทิศบุญให้ท่านเลยนะคะอย่าลืมค่ะตอนที่ใช้เป็นวิธีการอุทิศบุญนะคะอย่าลืมใจความรู้สึกนะคะให้เป็นความรู้สึกที่ชุ่มๆเย็นๆตอนนั้นค่ะจิตของเรามีกำลังอุทิศบุญให้ท่านแล้วบอกไปเลยค่ะว่าต้องการให้ท่านช่วยในเรื่องของอะไรให้ค้าขายดีให้มีโชคลาภให้มีการงานเข้ามาให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาให้มีโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานหลั่งไหลเข้ามาแบบไหนยังไงบอกไปเลยค่ะ